สวัสดีครับ ผมนายปิยวัฒน์สว่างพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อกายครับ รับบทเป็นบิ๊กครับ character ของบิ๊กนะครับ ก็จะเป็นคนง่ายๆครับ เข้ากับคนง่าย แต่ว่าไม่มีความเป็นผู้ตามเลยครับ ชอบลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับ
จริงๆอ่ะ character ของบิ๊กอ่ะก็คือแสบพอๆกับนิกเลยนะด้วยความที่มันเป็นแฝดที่ไม่ยอมกันอะไรเงี้ยแต่กายที่พี่เห็นอ่ะมันดูนิ่งมากณวันนี้กายพร้อมที่จะสวิตช์ตัวเองไปเป็นบิ๊กแล้วหรือยัง
พร้อมครับพร้อมครับได้
อ่ะถ้าถามถึงเอาจุดสิ่งที่เหมือนกันของกายกับบิ๊กและสิ่งที่ต่างกันมากๆเลยคือเรื่องของอะไรบ้าง
ถ้าต่างกันมากๆน่าจะเป็น energy นิดหน่อยครับ แล้วก็ถ้าเหมือนกันก็จะเป็นการที่แบบชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับ
จะโกรธไหมถ้าทุกครั้งที่จะเข้าฉากพี่จะให้เราวิ่งรอบกองก่อนสักรอบหนึ่งเรียกพลังก่อนอะไรเงี้ยเพราะกลัวแบบเข้าสู้กับอีนิกไม่ได้อะไรเงี้ย
ได้ครับเอาเลย
พร้อมเนาะ
พร้อม
ทีนี้ย้อนกลับไปในวันที่มา cast คาดหวังว่าจะได้เล่นไหมหรือว่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะมาเจอกันที่ยูเนียนมอลล์
ถ้าคาดหวังไหมไม่ค่อยครับเพราะว่าเป็นการ cast ครั้งแรกด้วยก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วก็บวกกับที่แบบตื่นเต้นมาก
แต่ณวันที่ cast กลับไปอ่ะเราไปพร้อมความอกหักหรือไปพร้อมกับความหวังว่าเอ้ยกูน่าจะได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ใน way ไหนมากกว่ากัน
ๆก็มีหวังอยู่หน่อยนึงครับ
แต่หลังจากณวันหนึ่งที่เขาประกาศเวิร์กช็อปกันแล้วแล้วมันยังไม่มีชื่อเราติดไปอ่ะแป้วไหมว่าเอ้ยกูน่าจะไม่ได้นะ
อ่ะก็แป้วนิดนึง
แต่จนสุดท้ายที่เขาติดต่อกลับไปว่าเฮ้ยกายมาเป็นตัวนี้นะความรู้สึกในวันที่รู้ว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วกูได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ก็ตอนนั้นก็ใจฟูขึ้นมาเลยเพราะว่าตอนแรกก็ อกหักกับซีรีส์ได้แหละแล้วก็เลยหนีไปเที่ยว ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เลยไหมหรือ
ใช่ก็เลยลองหนีไปเที่ยว
เอาไปว่าณวันที่เขาประกาศเวิร์กช็อปอ่ะ
ใช่
มันไม่รู้เห็นแล้วว่ามันไม่มีตัวเองอยู่ในนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วจากคนที่อกหักแบบแป้วใจแป้วไปแล้วแล้วณวันหนึ่งที่เอ้ยรู้แล้วความตั้งใจหรือความพร้อมที่จะมาพิสูจน์ตัวเองอ่ะมันขนาดไหน
ก็ ใจฟูขึ้น ก็พร้อมที่จะลองทำอะไรใหม่ๆลองแบบไม่ตื่นเต้น ครับ
เราได้ดูบท แล้วก็ดู character ของความเป็นบิ๊กมาบ้างแล้วถูกไหม
ได้ดูซีซั่นมา2-3ตอนแล้วครับ
แล้วกาย ในเวอร์ชันเนี้ย ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นบิ๊กบิ๊กในเวอร์ชันของกายมันจะเป็นยังไง
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้แสบสมกับที่เป็นบิ๊กครับ
การันตีเลยไหมว่า Energy มันจะไม่ drop กว่าบิ๊กในเวอร์ชันเก่าแน่นอน
ไม่ drop ครับ
ได้ พอนับ5แล้ว drop หยุมหัวเลยนะ โอเคทีนี้พอเราได้เล่นแล้ว ความคาดหวังมันไม่ผิดนะถ้าเราจะหวังใหญ่ขนาดไหนก็ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วทุกคนหวังว่าจะให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเอง วันนี้เราได้เป็นนักแสดงเรื่องนี้คาดหวังกับการได้เล่นเรื่องนี้ยังไงบ้างมันไปถึงไหนอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้าง
ก็อยากให้ เรื่องนี้ดังแล้วก็แบบมีคนยอมรับมากขึ้น มีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็มีงานเข้ามาเรื่อย
เรื่องนี้ดังเราดังด้วยถูกปะ
ๆใช่
อ่ะแล้วถ้าเกิดจำเพาะลงไปกว่านั้นว่าอยากให้อะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตของกายบ้างโดยที่ไม่ต้องไปดูว่าซีรีส์มันจะประสบความสำเร็จไหมมันมีนะซีรีส์ที่ อีเหี้ยซีรีส์ไม่ดังเลยแต่ว่าตัวกายอ่ะดันเป็นที่รู้จักมากหรือดังมากอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราโดยเฉพาะเลยมีเรื่องของอะไรบ้าง
อยากให้ที่บ้านครับยอมรับอย่างเดียวเลยก็คืออยากให้ที่บ้านยอมรับ
ซึ่งเราไม่ได้มีปัญหากับที่บ้านถูกไหมแค่อยากให้เขายอมรับ
ใช่ครับ
ทีนี้กายในวันนี้ที่พี่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ห่วงในความที่จะไปเป็นบิ๊กมากเพราะว่า energy ของบิ๊กอะมันใช้เยอะมากทุกครั้งที่จะถ่ายทำอะไรเงี้ย กายในวันนี้ที่จะต้อง active ตัวเองไปเป็นบิ๊กอะอยากจะบอกอะไรกายในอีก 3-4 เดือนที่มันถ่ายเสร็จแล้ว
ถ้าถ่ายเสร็จแล้วก็อยากจะบอกว่าเก่งมากที่ทำได้ก็พยายามทำที่ดีที่สุดแล้ว ครับ
ซึ่งก็มั่นใจว่าจะทำได้
ทำได้ครับ
ทีนี้ กายในวันนี้อยากบอกอะไร กับบิ๊กที่เรากำลังจะไปเป็นบิ๊กให้ทุกคนได้เห็น
ก็อยากจะบอกว่าก็แสบให้เต็มที่ เอาให้สุด
สุดได้แน่นอน
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่จะพกเข็มไปจิ้มถ้าเกิดแกดอกเมื่อไหร่แล้วก็จะโดนจิ้มเลย